เมื่อหกนักล่าคือเหยื่อของความฝัน ความจริงสุดอัศจรรย์จะบังเกิด การรวมตัวครั้งสำคัญของหกนักล่าพร้อมคำสารภาพและภารกิจที่คุณต้องอึ้ง ล่า ฝ่า ฝัน ร่วมพิสูจน์หกการแสดงสดสุดอลังการความลับของนักล่าฝันทะลุทุกขีดจินตนาการด้วยระบบดิจิตอลสามมิติครั้งแรกของเมืองไทย